สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดูมาชมนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับตัวเดิมเลยนะครับตัว สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หก กิโลวัตต์นะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็น Hybrid Off Grid นะครับเอ่อหม้อแปลงก็เหมือนเดิมนะครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับบอร์ดก็ชุดเดิมนะครับเป็นตัว ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับทีนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูระบบการทำงานนะครับรวมถึงการต่อการใช้นะครับแล้วก็มาดูเรื่องสเปคครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูการทำงานของเครื่องนี้นะครับแล้วก็สเปคของมันครับว่าทำงานแบบไหนใช้งานได้มากขนาดไหนนะครับเครื่องนี้นะครับมันเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หก กิโลวัตต์นะครับถามว่ามันใช้งาน หก กิโลวัตต์ได้เต็มไหมนะครับอันนี้คือคำถามยอดฮิตเลยครับจริงๆมันใช้งาน หก กิโลวัตต์เต็มนะครับก็คือ ยี่สิบแปด แอมป์เนี่ยจ่ายได้แน่นอนนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับในการใช้งานอุปกรณ์ไม่ว่าจะอินเวอร์เตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ไม่ควรจะใช้งานให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือคนใช้งานทั่วๆไปก็รู้กันอยู่นะครับก็สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ไฟที่มันมากกว่านี้นะครับเราก็ต้องอาจจะต้องเพิ่มสองเครื่องหรือทำเป็นเครื่องใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผมแนะนำว่าถ้าจะทำอินเวอร์เตอร์นะครับไม่ควรเกิน หก กิโลวัตต์นะครับเพราะว่ากระแสที่เราคำนวณออกมาแล้วนะครับ หก กิโลวัตต์มันก็ยังหนักอยู่นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของระบบนะครับอย่างบอร์ดตัว ยี่สิบสี่ MOSFET นะครับทำ สิบ กิโลวัตต์ได้ไหมนะครับมันทำได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาโวลต์ไปคูณกับแอมป์ที่อยู่ในตัวบอร์ดนะครับมันก็ได้ประมาณ เก้าพัน กว่าวัตต์นะครับทีนี้เรามาคำนวณย้อนกลับมาครับเรื่องสายไฟเรื่องอะไรต่างๆนะครับมันเป็นไปได้ยากมากนะครับที่มันจะ run สิบ กิโลวัตต์ได้นะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแหละนะครับที่เห็นผมรีวิวในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปีที่แล้ว สิบ กิโลวัตต์เนี่ยอันนั้นก็คือผมก็เน้นย้ำบอกลูกค้าครับว่าหม้อแปลงมัน สิบ กิโลวัตต์จริงนะครับแต่ว่าเรื่องระบบมันไม่ถึงนะครับเรื่องระบบนี้มันไม่ถึงถ้ายังอยู่ในย่านระบบ สี่สิบแปด โวลต์อยู่นะครับถ้าจะให้มันได้จริงๆก็ต้องเป็น เก้าสิบหก โวลต์ระบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์อันนี้ได้แน่นอนนะครับในเรื่อง สิบ กิโลวัตต์นะเพราะว่ามีหลายๆท่านสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ หก กิโลวัตต์ไอ้สิบ กิโลวัตต์นะครับส่วนมากผมก็จะแนะนำถ้าเกิดว่าต้องการไฟเยอะขนาดนั้นก็ สอง เครื่องนะครับ หก กิโลวัตต์ สอง เครื่องใช้งานได้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของสเปคการรองรับแผงและแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเริ่มจาก หนึ่งร้อย แอมป์ขึ้นไปนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ถามว่า ยี่สิบ แอมป์ใช้งานได้ไหม ยี่สิบ แอมป์ก็ใช้งานได้แต่ก็จะได้ไม่นานเพราะว่าแบตเรามันน้อยอ่านะครับส่วนแผงนะครับแผงก็เริ่มจาก สอง แผงขึ้นไปเครื่องก็ทำงานได้นะครับสองถึงเก้าแผง เก้า แผงก็คือสูงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะรับได้นะครับจริงๆมันสามารถเอ่อใส่แผงได้มากกว่านี้นะครับมันจะต้องทำระบบ charger แยกข้างนอกเพราะว่าตัว เอ็ม พี พี ที ที่อยู่ข้างในนะครับมันรองรับไม่เกิน หกสิบ แอมป์เพราะฉะนั้นแล้ว เก้า แผงก็แน่นแล้วนะครับไม่เกินนี้ครับ เก้า แผงนะครับสามร้อย วัตต์นะครับแผงถึง สี่ร้ ร้อยห้าสิบ วัตต์ใช้งานได้นะครับส่วนแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตน้ำแบต เอ็น เอ็ม ซี แบตลิเธียมอะไรก็ใช้งานได้นะครับขอแค่เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับทีนี้มาดูตรงนี้นะครับมีหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามานะครับเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับบอกว่าเอ่อถ้าไม่มีแบตเตอรี่เครื่องทำงานได้ไหมนะครับอ่าผมจะตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับตัวนี้มันเป็นระบบ low volt นะครับก็คือมันดึงไฟจากแบตจากแผงเป็นหลักนะครับมันไม่ใช่ high volt นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่เครื่องไม่ทำงานนะครับต่อแผงตรงเข้ามาเลยไม่ได้นะครับอ่าไม่ได้นะนะครับเราต้องมีแบตเตอรี่ backup ให้อินเวอร์เตอร์มันรับรู้ว่ามันทำงานแรงดันระบบอะไรนะครับถ้าเราเอาแผงต่อตรงเข้ามาปุ๊บเครื่องมันก็ตัดถ้าโวลต์ของแผงเกิน หกสิบ โวลต์เครื่องก็ตัดแล้วถ้าโวลต์ของแผงต่ำเกิน สี่สิบแปด โวลต์ สี่สิบสอง โวลต์เครื่องมันก็ตัดมันจะไม่เสถียรนะครับมันจะติดติดดับๆสักพักก็เครื่องพังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาแบตเตอรี่ระบบ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยมาต่อแอมป์มากแอมป์น้อยก็ได้นะครับมาต่อ backup ให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันทำงานในแรงดันที่คงที่ก็คือ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยแรงดันแบตมันคงไม่พุ่งขึ้นถึง เจ็ดสิบแปดสิบ โวลต์นะครับแล้วก็คงไม่ต่ำกว่า สี่สิบ โวลต์อยู่แล้วนะครับเครื่องมันถึงจะทำงานได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะนำเครื่องพวกนี้นะครับไปประยุกต์ใช้งานประเภทแบบว่าดึงไฟจากแผงเป็นหลักนะครับแล้วก็เอาแบตเตอรี่นี่แค่ backup ก็ทำได้นะครับหาแบตพวกลิเธียมพวกแบต เอ็น เอ็ม ซี ที่มันรองรับแอมป์เยอะๆนะครับแล้วก็แยก charger ข้างนอกมาอีกเพิ่มแผงมาได้อีก สิบแปด แผง ยี่สิบสี่ แผงได้นะครับก็คือแยก charger มาแล้วก็เอามารวมตรงจุดเดียวกันของตัวเครื่องนะครับก็ใช้งานได้นะครับแต่ก็แนะนำให้มีแบตเตอรี่เยอะๆหน่อยนะครับสัก ร้อย สองร้อย แอมป์ขึ้นไปนะครับแผงส่วนหนึ่งก็ชาร์จแบตไปส่วนหนึ่งก็จ่ายให้โหลดไปนะครับถ้าอยากใช้ไฟฟรีๆจากแผงนะครับสัก หนึ่งพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ก็คำนวณแผงเอาอย่างแผงที่เครื่องนี้รับได้ก็คือ เก้า แผง เก้า แผงก็ หนึ่ง ชั่วโมงก็ประมาณพันกว่าวัตต์อยู่แล้วนะครับถ้ามีโหลดที่ทำงานในระบบที่ หนึ่งพัน วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่เต็มมันก็จะดึงจากแผงนี่แหละครับมาใช้งานตรงๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีแผงแล้วก็จะดึงจากแบตขึ้นมาช่วยนะครับอันนี้คือระบบการทำงานของมันนะครับแต่ก่อนที่มันจะดึงไฟจากแผงมาใช้งานโดยตรงก็คือต้องแบตเตอรี่ต้องเต็มนะนะครับถ้าแบตเตอรี่ไม่เต็มมันก็จะชาร์จแบตไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับถ้าอยากได้ไฟสักพันสองพันวัตต์มาใช้งานฟรีๆก็เพิ่มแผงเข้ามาอีกนะครับเพิ่ม charger เข้ามาอีกนะครับและทีนี้นะครับส่วนเรื่องระบบไฟบ้านนะครับหลายๆท่านก็ยังสงสัยกันอยู่ว่ามันแชร์เข้าหาไฟอินเวอร์เตอร์ไหมนะครับมันไม่ได้แชร์เข้าหากันนะครับไฟที่เอามาทำเป็นระบบไฮบริดนี้นะครับก็คือเอาไฟบ้านมาเป็นไฟสำรองเท่านั้นนะครับสำรองยังไงก็คือในกรณีที่แบตหมดแผงดับกลางคืนใช้งานจากแบตเตอรี่อยู่นะครับโหลดดึงไปแบตหมดตอนตีสี่ตีห้าปุ๊บก็จะสลับเป็นไฟบ้านอัตโนมัติให้นะครับตื่นเช้ามานะครับ เจ็ดแปดโมงเช้ามีแสงแดดแบตเตอรี่เริ่มทำงานแผงเริ่มทำงานแบตเตอรี่เริ่มมีแรงดันสูงขึ้นอินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปุ๊บมันก็ตัดไฟบ้านออกก็มาดึงจากแบตจากแผงมาจ่ายให้โหลดโดยตรงเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เลยเรียกว่าระบบไฮบริดนะครับมันไม่ได้แชร์กันเหมือนระบบ on grid อะไรนะนะครับมันแยกกันอยู่นะครับอ่ะเนี่ยจะมี เอ ที เอส ครับคอยเป็นสวิตช์ตัดต่อ นะครับระหว่างไฟบ้านกับไฟอินเวอร์เตอร์นะครับสลับเปลี่ยนเป็นสองแรงจ่ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับระบบการทำงานนะครับส่วนท่านใดยังไม่เข้าใจในเรื่องระบบการทำงานนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับทีนี้เราก็มาดูวงจรนะครับการต่อใช้งานนะครับข้างในกันหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับต่างๆเนาะครับมาดูกัน ทีนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูข้างในของตัวเครื่องก่อนนะครับระบบก็ประมาณนี้นะครับก็หน้าตาก็สไตล์เดิมๆนะครับก็เหมือนเครื่อง off grid ทั่วๆไปนะครับที่ทำไปได้หลายเครื่องนั่นแหละนะครับก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแทบจะไม่ต่างเลยแหละนะครับแต่ไอตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับในระบบไฮบริดก็คือตัวนี้นะครับตัว เอ ที เอส นะครับคอยสลับไฟบ้านนะครับระหว่างไฟบ้านกับอินเวอร์เตอร์นะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับบอร์ดหม้อแปลงก็เหมือนเดิมนะครับทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานนะครับตรงนี้นะครับก็คือแผงชุดที่หนึ่งแผงเรามันมีชุดเดียวนะครับก็จะมี charger แค่ตัวเดียวบางรุ่นจะเห็นเป็นเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์นะครับก็จะมีเบรกเกอร์สองตัวนะครับก็คือรองรับแผงสองชุดก็คือสิบแปดแผงแต่อันนี้รองรับเก้านะครับก็คือมีชุดเดียวนะนะครับต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยก็ยกเบรกเกอร์แผงขึ้นเพื่อที่จะชาร์จแบตนะครับในการใช้งานของแผงก็มีอยู่แค่นี้นะครับส่วนไฟ เอ ซี นะครับก็ เอ ซี output เนี่ยนะครับเราเปิดอินเวอร์เตอร์ทำงานปุ๊บเนี่ยนะครับชิโน timer พร้อมจ่ายก็ยกขึ้นนะครับก็แค่นี้เองนะครับไม่ต้องไปปิดไปเปิดมันนะก็คือขึ้นข้างเดียวก็คือจบนะครับตื่นเช้ามามันก็ทำงานเองของมันถ้าเกิดว่ามันหมดมันตัดในตอนกลางคืนนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับก็เหมือนเดิมกับตัวก่อนๆนะครับก็ไม่อธิบายเยอะนะครับก็เพราะว่าได้อธิบายอย่างละเอียดไปแล้วแหละนะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะดูเยอะแยะไปหมดนะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำให้งงสับสนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็มีสติกเกอร์ละเอียดอยู่แล้วนะครับตรงนี้อ่ะแผงชุดที่หนึ่งนะครับก็คือบวกลบนะครับแผงก็ต่อเสร็จก็ลากสายบวกเข้ามาลบเข้ามาแค่นี้เองนะครับส่วน เอ ซี input เอ ซี output output ก็คือออกใช้งานนะครับจุดนี้กับจุดนี้ก็คือจุดเดียวกันนะครับต่อออกไปเข้าเบรกเกอร์ main ได้นะครับไปเข้าปลั๊กอะไรก็แล้วแต่เรานะครับต่อจากตรงนี้เป็น terminal ทำไว้ให้เสียบก็ได้นะครับจะเชื่อมจะตัดเหล็กก็เสียบได้เลยนะครับง่ายๆนะครับ ส่วน เอ ซี input นะครับอันนี้แหละนะครับที่ได้อธิบายไปว่าเอาไฟบ้านมาสำรองนะครับก็เอาไฟจากการไฟฟ้าเราเนี่ยแหละครับเอ่อ เอ็น แอล ข้างไหนก็ได้เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลยตรงนี้ต่อคาไว้แค่นี้เองนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับเอามาจากตรงไหนก็ได้ของไฟบ้านเนี่ยมาเข้าตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้ไปใช้งานตรงนี้ไปใช้งานในตัวเครื่องมันจะทำงานคอยสลับปรับเปลี่ยนให้เราเองนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็บวกลบนะครับมีแผง สองสาม ชุด สิบแปด แผง สามสิบหก แผงก็เอามาเข้าตรงนี้แหละนะครับก็ ลากบวกลบเข้ามามาเข้าตรงนี้มาเข้าตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเป็นแผงหลักไอ้พวกนี้ก็เป็นแผงที่เราเพิ่มเข้ามาทีหลังได้นะครับพอเราต่อแบตบวกลบแล้วก็ยกเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ขึ้น เครื่องทำงานก็เปิดเบรกเกอร์ไฟ เอ ซี ปุ๊บแค่นี้เองนะครับก็เสียบไปใช้งานได้ปกติ แล้วก็อีกอย่างนะครับสำคัญมากๆก็คือเรื่องเบรกเกอร์ของแผงนะครับเฉพาะตัวที่อยู่ในเครื่องนะนะครับถ้าเกิดว่าเราทำระบบข้างนอกก็ว่าไปอีกเรื่องนะครับแต่ไอ้ตัวนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับเราอย่าเปิดแผงเข้ามานะครับตัว charger มันจะทำงานผิดพลาด และก็อาจจะทำให้มันรวนๆได้นะครับของตัว charger นะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยนะครับค่อยเปิดแผงเข้ามาปุ๊บอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องไม่ลืมนะครับต้องไม่ลืมนะครับทุกท่านที่ใช้งานอยู่นะครับก็คือจำให้ได้นะว่าถ้าไม่มีแบตเตอรี่อย่าเปิดแผงนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จแบตนะครับมีแบตลิเธียมแบตน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะเอามาชาร์จก็ชาร์จได้นะครับแล้วก็ต่อแบตเข้าตรงนี้ นะต่อเข้าตรงนี้ บวกลบ นะครับก็เปิดแผงเข้ามาส่วนอินเวอร์เตอร์ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเนี่ยปิดไว้ เนี่ยปิดไว้นะครับปิดตรงหน้าจอก็ได้เนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ นี่ อินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานแต่เราก็ชาร์จแบตได้นะครับ ก็เอาแบตของเรามาต่อตรงนี้ ก็แผงเราก็ยังอยู่แบบเดิมแบตอะไรก็ได้แบตน้ำก็ได้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะชาร์จแบตก็แค่ยกเบรกเกอร์แผงขึ้น มันก็ชาร์จแบตแล้วนะครับถ้าจะเปิดเครื่องก็ยกเบรกเกอร์ของแบตขึ้นปึ๊บ อืม ปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะครับกดค้างไว้หนึ่งทีคือการปิด ขึ้นสีแดงสองครั้งนะครับ แล้วก็กดแช่ไว้อีกหนึ่งทีมัน on ก็คือมีสีเขียวขึ้นทั้งสองครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือหน้าจอแบตเตอรี่ที่บอกแรงดันแบตนะครับพอมาดูข้างในนะครับตัวชิโน timer มันขึ้นศูนย์ก็คือพร้อมใช้งานนะครับเปิดใช้งาน อ่าแค่นี้เองนะครับผม อ่าปิดก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับระบบการทำงานและก็ของตัวเครื่อง สี่สิบแปด โวลต์ หก กิโลวัตต์ Hybrid Off Grid นะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับสนใจในงานประกอบนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเอออยากจะได้อุปกรณ์ไปประกอบเองนะครับอยากจะให้แนะนำก็ได้นะครับกันเองนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับขอบคุณครับ